ต้นยางนาใหญ่มากเหลือ ค่ายลูกเสือหนองสองพี่น้อง หนองใหญ่ธรรมชาติ วัดป่าดงบ้านตาดโบราณสถาน พระธรรมบาลลือนาม เลิศล้ำประเพณี ไหมมัดหมี่ชุมชน เป็นพื้นที่ที่อยู่ใน ที่ดอนที่ไม่มีภูเขา ไม่มีแม่น้ำ ไม่มีน้ำตก ไม่มีทะเลนะครับ ก็บอกว่าได้ ไม่มีแม่น้ำสายหลักที่อยู่ในพื้นที่
ก็ตำบลยางขี้นกนะครับก็เป็นชุมชนเกษตรกรรมรายได้นะครับแทบจะไม่พอกับรายจ่ายมีบริบทในการประกอบอาชีพในลักษณะของเกษตรกรรมแล้วก็แล้วก็กึ่งใช้แรงงานเมื่อก่อนจะมีการย้ายแรงงานไปที่กรุงเทพมหานครนะครับไปทำงานโรงงานไปทำงานรับจ้างต่างๆ
มันไม่มีสิ่งที่เราจะเคลื่อนได้ในการขับเคลื่อน นอกจากงานโครงสร้าง
ก็เลยมีการพูดคุยกับนายกว่าจะทำยังไงนะครับชาวบ้านถึงจะอยู่ได้นะครับก็มีการค้นหาอาชีพดั้งเดิมที่มีอยู่นะครับ จะนำอาชีพอะไรมาจุดประเด็นนะครับเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชน
ข้อมูลต่างๆในอดีตอาจจะมีแต่มีน้อย เราก็ได้เรียนรู้จากสสสสำนักสามเข้าไปสู่กระบวนการการทำ TACNAP ทำ RECAP
ในส่วนข้อมูลของ TECNAP ที่เราทำมันจะเป็นการวิจัยเชิงปริมาณ ตัวนั้นเราจะได้ชุดข้อมูลตัวหนึ่งซึ่ง เราลงเก็บข้อมูลเอง บันทึกข้อมูลนำใช้ข้อมูลและท้ายที่สุดเราเป็นเจ้าของข้อมูลเอง ตัวนั้นเนี่ยมันจะถูกหยิบใช้เวลาที่ทางผู้บริหารเรียกดูข้อมูล เวลาที่ออก report รายงานข้อมูลว่ากลุ่ม สิบสาม ประชากรที่เราจะดูข้อมูล อย่างเช่นเราต้องการดูข้อมูลเด็กเด็กในพื้นที่ของเราในตำบลของเราเด็กที่มีปัญหาที่แบบว่ามีข้อจำกัดที่เราต้องเข้าไปพัฒนาเข้าไปดูแลเขาเนี่ยเราก็จะใช้ชุดข้อมูลตัวนั้นนะคะส่งต่อให้แต่ละกองแต่ละงานที่หยิบใช้ข้อมูลได้เลยส่วน RECAP เนี่ยมันจะเป็นการวิจัยข้อมูลเชิงชาติพันธุ์วรรณาแบบเร่งด่วนตัวนี้จะเป็นตัวสุดเจ๋งเลยเพราะว่ามันจะเป็นข้อมูลที่ทำให้เราได้ค้นเจอทุนและศักยภาพทุนหกระดับที่มีในพื้นที่ของเราไม่ว่าจะเป็นทุนบุคคลทุนทุนกลุ่มทุนองค์กรทุนเครือข่ายที่อยู่ในพื้นที่ของเราพอเราค้นเจอทุนเนี่ยว่าเขามีศักยภาพแล้วเราก็เอามาพัฒนาต่อยอดงานของเรายกระดับทุนต่างๆให้เป็นตอนนี้ทุกกลุ่มทุกทุนที่อยู่ในพื้นที่ของเราที่ผ่านการวิจัย การวิจัย RECAP เนี่ยจะถูกยกพัฒนามาเป็นผู้นำเป็นสุดยอดผู้นำของตำบลยางขี้นกของเรา จะมีกลุ่มในส่วนเรื่องของวิสาหกิจทอผ้ากวยเอาเรื่องผ้ากวยเนี่ยมาปัดฝุ่นเขาก็จะมีบทบาทความสำคัญมากในในเรื่องการพัฒนาไปพร้อมๆกับเรากลุ่มนี้เนี่ยเราให้เป็นเป็นกลุ่มดาวซึ่งตอนนี้สินค้าของเขาก็เป็นอยู่ในระดับสี่ดาวเพื่อจะพัฒนาต่อยอดไปนี่คือกลุ่มผ้ากวย กลุ่มที่สองที่เราได้จากงานฐานทรัพยากรท้องถิ่นเป็นกลุ่มแจกสารเครือสูตรกลุ่มเถาวันแดงลายของตำบลยางขี้นกเนี่ยลายนกกระยางที่เอาไปฝังไว้ในเครือสูตรมันจะเป็นอัตลักษณ์ของของ product product นั้นเลยกลุ่มแจกสารเครือสูตรเนี่ยจะไปดึงกลุ่มของผู้สูงอายุเข้ามาทำเพื่อให้มีรายได้เดือนหนึ่งผู้สูงอายุคนหนึ่งเนี่ยถ้าทำเก่งๆก็จะมีรายได้ประมาณ สองถึงสาม พันที่เพิ่มมาวัสดุเครือสูตรเนี่ยเราหาได้ในพื้นถิ่นของเราไม่ได้ไม่ได้ซื้อเลย กลุ่มนี้ได้แรงบันดาลใจในการช่วยเหลือคนในท้องถิ่นเกิดจากแรงผลักของอสมของประธานอสมโซนโซนบ้านยางขี้นกเริ่มแรกเลยมีการระดมระดมสมุนไพรส่งต่อคนที่มาอยู่ศูนย์พักคอยคนที่ไปกักตัวอยู่ที่บ้านอสมก็จะไปส่งต่อส่งต่อหลังจากที่โควิดมันจบอสมทีมเนี้ย เจ็ดแปด คนเขาที่เขาตั้งต้นเนี่ยเขาก็เลยเริ่มมาคิดว่าเอ๊ะเราก็มีสมุนไพรในพื้นที่เขาก็เลยอยากจะต่อยอดคราวนี้งานพัฒนาชุมชนงานงานพัฒนาชุมชนตำบลยางขี้นกก็เลยไปของงบประมาณจาก สตรีศรีสะเกษให้เขาผลิตสินค้าได้อยู่ที่ระดับสามดาวแล้วก็จะมีวิวัฒนาการต่อยอดไปอีกเวลาที่ค่ายผู้นำเรามาในพื้นที่เราก็จะส่งต่อให้ไปเรียนรู้ตัวนี้เพราะตัวนี้เนี่ยเราจะเราจะเห็นได้ว่าเขามีการอยู่กับสภาวะการที่มันมันรู้รับปรับตัวก็ปรับตัวให้เข้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผลิตภัณฑ์แพคเกจจิ้งของเขาเนี่ยเขาก็มีการพัฒนามีการต่อยอดไปเรื่อยๆ นอกจากนั้นก็จะมีกลุ่มที่เป็นกลุ่มเกื้อกูลกันในพื้นที่ของเราก็อย่างเช่นกลุ่มกองทุนรั้วที่มาแก้ไขข้อพิพาทระหว่างครัวเรือนที่มีปัญหาเรื่องระบบน้ำเสียของแต่ละครัวเรือน เราเป็นชุมชนเกษตรกรรมเราทำนาเรามีข้าวเยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นบุตรหลานเราจะต้องได้โปรตีนจากยี่สิบเอ็ดบาทหรือสามสิบหกบาทแต่ข้าวเรามาระดมกันเป็นกองทุนข้าวเปลือกตัวนี้มันก็เลยเป็นเหมือนเป็นกองทุนที่มันเป็นการรวมน้ำใจของของผู้ปกครองของ ของชุมชนให้เกิดให้เกิดกองทุนข้าวเปลือกเพื่อจะส่งต่อให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแล้วก็โรงเรียนในสังกัดของเรา เรามีกลไกในการทำงานร่วมกับภาคียุทธศาสตร์สี่แกนหลักไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นท้องที่ ส่วนราชการในพื้นที่แล้วก็ตัวมดงานในพื้นที่ของเราเองตัวประชาชนเนี่ยเขาเปิดใจ
สิ่งสำคัญนะครับก็คือการร่วมมือสอดประสานกันนะครับแชร์ข้อมูลต่างๆแชร์ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนแล้วก็นำข้อมูลทั้งสองฝ่ายนั่นแหละครับมาหลอมรวมกันนะครับ เราก็จะได้เป็นปัญหาพื้นฐานของตำบลยางขี้นกแล้วก็จี้จุดตัวนั้นเลยนะครับตำบลเรามีข้อมูลเราแก้ปัญหาตามข้อมูล
ถ้าตำบลนี่มันเข้มแข็ง หมู่บ้านเข้มแข็ง กลุ่มอาชีพเข้มแข็ง อำเภอมันก็เข้มแข็ง จังหวัดมันก็เข้มแข็ง ประเทศมันก็เข้มแข็ง